อะไรนั่น
อ่าอันนี้ใช่ไหมที่ว่าเริ่มเข้ามาปุ๊บมันจะมีรูปรถถังกับรูปรถของทหาร
เออแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอเค password หนึ่งสองหนึ่ง
มายัง เธอต้องจำให้ได้เลยนะ password เนี่ย
โอเค ได้อยู่ไหนไอ้คนไหนน่ะคนไหน
ก็เป็นทหารน่ะมีทหารคนเดียวเลย ไม่ใช่หน่วยสวาท
ไอ้ที่ว่าใส่ชุดใส่ชุดหน่วยสวัสดนะ
ไม่ใช่เออปีกมันจะเขียน ยู เอส อะไรนั่น
ยู เอส เอ
เออแหละเป็นชุดทหารเห็นไหม
โอเค โอเค
กดเข้ามา
ใช่กดเกินแล้วครับ เยเคเงินเยอะใช่ไหม
อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
มาเนี่ยเห็นแล้วไหม เธอชื่อว่าอะไร
ไม่ อยู่คนที่ยี่สิบเอ็ดเลื่อนมากดแท็บดู
แท็บ
เฮ้ยกูหัวแตก เห็นไหมเราตายอ่ะ
คนที่ยี่สิบเอ็ดเออเห็นอยู่ของเราคนที่หกสิบเอ็ด
เราตาย
ไหนเดี๋ยวเธอก็มาเกิด
หกสิบ
ตัวเธอชื่ออะไร
เห็นแล้ว เอ็ม อาร์ Ford
เอ็ม อาร์ Ford
ไหน
เห็นแล้วเห็นแล้วฟอร์ดเราเห็นเธอแล้วเราเห็นเธอแล้ว
จะอยู่ตรงไหนบอกเลย
วิ่งขึ้นไปทำไมนะวิ่งขึ้นไปทำไม
อยู่ไหนเรากำลังวิ่ง
เนี่ยเราอยู่ข้างล่างข้างล่างเนี่ย
อ่ะเป็นเล่น
เนี่ย
ไหน
เนี่ยอุ้ยโหเราโดนยิง เราโดนยิงฟอร์ดรอเราด้วยเรากำลังขึ้นไป
ไหนไหน ไหนวะ
อุ้ยโอ้โหแม่งยิง
อ๋อ เอ้ยเอ้ยลบลบลบ
ไหน อ้าวฟอร์ดหายไปไหนวะ เอ้ยใคร
นี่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 
อุ้ยใครแม่งยิงอะไรวะ
เอ้ยรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
หาทีมเดียวกันแม่งยิงกูเฉยเลย
ไม่ใช่ทีมเดียวกันทีมเดียวกันมันยิงเองไม่ได้
อ้าว
เอ้ยกูหัวแตก
เอาฟอร์ด อ๋อไหนวะเธอ
อยู่ฝั่งนี้ดู map ดูใน map
เราไม่เห็นเห็นมีผู้ใดเลย
เธอลองกด เธอต้องกดขี้ขวาแล้วยิงอ่ะ เธอลองยิงดู เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันโดนไหมน่ะ
เอ้ย
มันโดนเออ
นี่นี่ตาย
โอ้อะไรวะทำไมเธอทำไมเธอยิงเราง่ายจังเลยอ่ะเกมแม่งโกง
เอ้ยไอ้มันเกิดอยู่ใกล้ๆวะ
ไหนวะ
เห็นแล้วอยู่ข้างบน มันต้องมองเห็นชื่ออะถึงจะยิงโดน
แม่งยังกระแลมโบอุ้ย
นี่
โอ้อะไรวะโคตรโกงเลย
ได้ เล่น snipe ไหมล่ะ เล่น snipe ไหมล่ะ
ฮะ
เพลงออกออกจากเซิร์ฟนี่ กด
กดไลค์กดไลค์กดไลค์
เอา